โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาที่ก่อตั้งเป็นลำดับที่ 15 ของประเทศ และเป็นลำดับที่ 4 ของภาคเหนือ สถานศึกษาแห่งนี้ได้ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่สังคมมายาวนานจวบจนปัจจุบัน เป็นเวลาถึง 116 ปี เพื่อเป็นการให้เกียรติ และแสดงความเคารพกับสถาบันแห่งนี้ คณะสีแดงขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน มาร์ชสามัคคีวิทยาคม เป็นบทเพลงนำเชียร์กีฬา สามัคคีเกมครั้งที่ 50
บรรดาเราสามัคคีวิทยาคม จากอบรมบ่มรักสมัครสมานความดำรงทรงเกียรติยั่งยืนนานวิทยาการเรากระเดื่องเรื่องไกล เล่นกีฬานั้นสุภาพไม่หยาบคาย สนามแข่งขันไม่หวั่นไหว นักกีฬาเราจะมั่นไว้ในใจแม้จิตใจกันหน้ากาผจญ มาเถอะเราเพื่อใช้ตามดี สู้ไม่หนีไม่ถอยไม่ท้าทาย สามัคคีเราจะชนะโดยงามเชิดชูนามเราให้เด่นเป็นพลัง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วขาวน้ำเงินพวกเราผู้นำเชียร์และกองเชียร์คณะสีแดงของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสนุกไปกับการแสดงของเรา ผู้นำเชียร์และแฟนเชียร์คณะสีแดง Witchery Foxy ขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ ขึ้นมา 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ หก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด แปด แปด
อยู่หิมก็ได้ยินนะ ทำไมเสื้อเหมือนโรงเรียนมองฟอร์ดเลย เออ
เลิศมาก โอ้โห ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าไม่ใช่พ่นยายุงแต่เป็นความเลิศ
จากเรื่องราวในตำนานที่เล่าขานถึงความฉลาดของจิ้งจอกเก้าหางขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเปิดประตูสู่โลกแห่งตำนานที่เต็มไปด้วยความพิศวงและลุ่มหลงไปกับพลังอันยิ่งใหญ่ในอีก2วันข้างหน้า Witchery Foxy ขอกล่าวคำว่าไปช้างไปช้างการเชียร์อี